เอา
เฮ้ยกินข้าวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มามานั่งตึงพีที่
เอาเจียก่อน เจียที่มือบ่มีบ่ได้
ทางหลังคน อาสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวนำกันอ้อมขี้เหล็กเด้อพ่อแม่พี่น้อง อ้อมขี้เหล็กใส่เครื่องในไก่ใส่ไตไก่ว่าซั่นซะ จักเชดอย่างปันพี่ปันน้องเบิ่งว่า ก็ก็เลยคิดอ้อมขี้เหล็ก ไปปิดอยู่ทงไร่ทงนาพุ่นแหละ สมุดเอาเด้อพ่อแม่พี่น้อง มามาคำมากินนำกัน
หมดเนี่ยนะ มันเปิดแล้วนะเนี่ย
หมดอย่างล่ะ
โอ้ เป่าก็ยังนาใช่ไหม
อ่า
<laughs> โอ้ยเขาเจ็บอันแห้งแล้ว เจ็บ กินโดด อันนี้กินหลายอย่างนะก็เลยอิ่มๆหน่อยๆหนึ่ง
อ้อมขี้เหล็กพ่อแม่พี่น้อง ใส่เสื้อสุดสวรรค์ชาวนา
หนาวบ่ใส่ซองโต หนาวบ่ สบายดีสบายดีพี่น้อง
โอ้แซ่บ
มาได้กินออมขี้เหล็กน้ำกันขมๆหน่อยหนึ่งเลย
เห็นอยู่บ้านเฮาเนาะพ่อแม่พี่น้องอ้อมใส่หนังหนังควายเนาะ หนังควายแห้งมันดีจะทุบทุบ
ค่อยออมใส่แตะหอยไก่ มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อกินข้าวน้ำกันได้อเบาข้างนะพี่น้อง พองเบาดัดเด้อข้าง เขาห่อนๆแกงห่อนๆว้าตอนนี้จะได้ห่อนๆกินได้วัน ห่อนไปทุกอย่าง อ้าตัวพี่น้อง กินข้าวมาเนี่ยกินข้าวจี่ไปครึ่งหนึ่งนะ แล้วก็มากินอัน แกงอันนี้ครึ่ง
ได้กินข้าวน้ำตาน้ำยายเด้อล่ะเด้อ จักเพิ่นเป็นคนไทยบ่เฮ้ย
อันนี้ก็หูโมโห
คนไทยบ่หรือคนลาว
มาเพิ่นทุกคนนั่นน่ะ
ลินดามีนาเด้อกินข้าวลูก อ้อมขี้เหล็ก แบบนี้ลูกบ่กินหรอกแบบนี้
เขาบ่เคยกิน
เขาบ่เคยกินพ่อแม่พี่น้อง อืม
เอาเจีย
นี่
ข้อยนั้นมักใส่อันบักพร้าวอยู่บ้านอยู่เรือนข้างแกงบ่ใส่บักพร้าว
เฮาเพิ่นบ่มักเลย
มักพ่อข้อยละมัก
บ่เคยกินเด้บ่เคยใส่ก็ก็สิบ่มักขอโทษเด้อพ่อแม่พี่น้องเจ็บหัวเข่าอืม
แกงใส่ไก่ก็ใส่บักพร้าวกะทิบักพร้าวมันบ่ได้นั่นบ่มีไผกินได้
ผู้ดีบ่ขม
อือหือขมอยู่
ต้มน้ำเดียว กินสองน้ำสิจืดโพดกูซึนะสุก่อน
แต่บ่เฮ็ดแบบนั้นบ่มีไผกินในเรือนน่ะแต่น้องพ่อแม่อันพ่อเขาได้บ่มักกินนั่นแบบจังซั่นแล้วมักกินใส่เขา
อืม
โอ้ยนั่นเด้พอเราเวลา
น้อยละประมาณพี่น้องบ่
เวลาแกงก็จักซี่แหละเขาตักแกง
บ่ได้ตักนะคำเข้าคุย
คุยกับเฮ็ดอ่องๆแน่
<laughs> เบิดพื้นอ่อง
อืม
หาก็อ่องเลย
อ่องก็จะเอาหลายล่ะมันหล่นอ่องเด้อหั่นน่ะ
มันแซ่บหลายพ่อแม่พี่น้อง
พุ่นน่ะ
อืม
จับมันน่ะหมู่จับก็ยังบ่นั่นน่ะก็ยังจับหลายเกินน่ะมันเหยาะไปไปเอามัน
อืม มาแต่งานพาได้ไปตลาดซื้อไตไก่
นี่มันจะมันเหยาะ
อืมคือนั่นนั่น
เฮ็ดจังไดมันเหยาะก็ต้องเฮ็ดจังนั้นล่ะแกงขี้เหล็กอืมขาวมื้อน่ะไม่เฒ่านะเฮ็ดให้นี่
<laughs> ตกลงกันคักแล้วเนาะ
<coughs> คือเด่นแกงขี้เหล็กอยู่บ้านพ่อให้ไปส่งแกงขี้เหล็กให้ย่า <laughs> แกงใส่ไก่
เท่ากินตอนเบิดผัว <laughs> เอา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 แตะน้ำไปให้ผัว
แกงใส่ขี้เหล็กใส่ไก่แล้วก็ใส่บักกะทิบักพร้าวใส่บัก
ความคิดดื้อเพิ่นยังน้อยนี่เนาะ
ทางมันขามทางกันนนดวงกันถามจังซี่เอาไปชงยาไปใส่ตักใส่ถั่วแล้วให้ไปชงยาไปนั่งกินซากันมันเฉย <laughs> เช้ากินตอนมืดกินตอนมืดแต่ก็ไปให้ยาหัว
ตอนไปใส่เบิดติ
ยาเราเบิ่งนะว่าเช้าหาตอนบ่เห็นนะ
<laughs>
ปกติแต่ว่าชุบแกงใส่หยังขี้เหล็กนี่นะ <laughs> แกงใส่ไก่แล้วเช้าจ้ะคือพอมีตอนไก่พอตอนมาสั่งพอคอยหัวยุ่มยุ่มยุ่มกินนะเช้ากินคือพอมีตอนไก่ให้บัดนี้พอว่าบ่แม่นชุดเท่ากินตอนเบิดบ่ว่าซั่น
ไปไปก็ไปส่งคนเดียววะ
ไปผู้เดียวคนนี้แล้วค่ะก็มันไกลๆนะ
อ๋อ
พ่อก็ตักอันใหม่ให้เลยตักอันใหม่ไปแล้วแต่ว่าเราก็บ่ได้หายแล้วแล้วจะเฮ็ดแบบนั้นบาปแล้ววะเอาว่าอะไรหรอกพ่อก็ต้องบอกแบบนั้น
นั่นเล็กน้อยเนาะ
พ่อจะเป็นข้อเอิมนะว่าพอกินในนั้นมาบอกพ่อบูประมาณสองสามปีนี่แหละสามปีนี่แหละแล้ว
จูจักไปซะ
สามปีสี่ปีนี่แหละก็จักยังใหญ่มากเขาบอกใช่ไหมนั่นจะหาย
อืม
<laughs> ไปส่งแกงกินแกงนี่หายนะกันกันหายกันก็เบื่อกับหน่อยก็มึงยังดักกินแกงอันตอนแกงหญ้าภาษานี้เอาได้วันนี้นะไปเดือนกันได้นะ
อืม
<laughs> รู้จักนะ
จังไดว่าให้พี่น้องฟังมึงเนาะแซ่บบ่
แซ่บอยู่แต่ก็หามักแกงใส่กะทิบอกพื้นใจข่อยเขามักแกงใส่กะทิเขาบอกมักแกงดะละซื่อๆกันกะทิแล้วก็ใส่อันหมูด้วยว่าไก่การแกงใส่หมูบ่ได้ว่าไก่กระดูกหมู
อ้าสวยสิบ่กินข้าวหลายเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดปันหนึ่งน่ะ
พอได้เด้อค่ะอืมอิ่มข้าวจี่เนี่ยเลยกินข้าวจี่ข้าวจี่อันนั้นกอดมักใหญ่นึง
อันนี้ก็พอละบ่กินหลายพ่อแม่พี่น้องกินหลายเลือดหวานขึ้นบ่ดีกินพอได้ให้พี่ให้น้องเบิ่งแต่ละมื้อแต่ละวันกินหยังอยู่หยัง
กลางแม่นี่เพิ่นบ่เช่าเอาผู้เฒ่านี่บ่ตองเอาเฮ้ย
โน้ยมันบดบ่แล้วใส่หลายเบ่ยันมันสิ้นตาย
เรียบบ่วง
กินแล้วเลียบ่วงแสดงว่าแซ่บหลายเติมแม่นบ่
อืมแซ่บอยู่พี่น้อง
อ้อมขี้เหล็กต้องมีรสขมเนาะถึงจืดหลายก็บ่แซ่บพ่อแม่พี่น้อง
แซ่บอยู่แต่ว่ามันแซ่บคนละแบบอย่างคันมันใส่กะทิมันแซ่บกว่านี้อีก
อืม อ่า
อือ
ไปเป็นซื้อมาเมียนอีกขี้เหล็ก
มันเบิดแล้วนะ
ถึงมีบ่ตัวเป็นถุงแบบนี้
บ่มีละเอาไปส่องมึงดู
เห็นบ่บ่วงนะมันสุดมันกินบ่เบิด
บ่เป็นหยัง
มันติดบ่วง
ติดกระยามันได้เนาะหน่อยเดียวก็เรียกกินเลย
อ่าแซ่บหลายเอาอีกคำหนึ่งนะ <laughs>
มันก็เรียกกินนะ
เอาบ่วงได้คุยเอาเออเข้าก็คุยเบิ่งความเว้าผิดพ่อแม่พี่น้องเอาบ่วงได้คุยเอา
เนาะมันนี่
<laughs>
ผมเสือนี่บ่ได้นัดกันนะชีบุชีผา
อืม
บ่นัดกัน
ไปปันนัดกันเนาะ
แล้วก็เบิ่งว่ามันตอบกันนะอ๋อ
อันนาวใส่สุดสวรรค์ชาวนา อาชีพคนทำไร่ทำนา <laughs>
บ่รับกันลงหลาย
อืม
อยู่เมืองนอก มีหน้าเฮ็ดดอกมันจะเฮ็ดสวนนี่ล่ะ
อืม มักเฮ็ดได้ขน้อยไว้โอพื้น เฮ็ดไร่เฮ็ดนามักหลายชอบหลาย มักอยู่กับธรรมชาติ
ขน้อยบ่มัก ตากแดดนี่บ่มัก อยู่ห่มนี่มักอยู่ ตู้บ่ได้ใส่ยิงไก่บ่
บ่
เอ้า
เสียดายไปขี้เหล็กติดเลย
เนาะจะก็หูดกินแล้วเนาะ
โอ้แสดงแซ่บหลายเลยจนยกคนถ้วย
ต้มเปื่อยเนาะ
อืม เอาคนหัวหน้าไว้ยำยำอะไรวะ
เออ
ต้มมันเปื่อย
ยังบ่ได้แท้
แม่นบอกพ่อแม่พี่น้อง
อิ่มนะพี่น้อง เอาอิ่มนะบ่จ๊ะ
อืม
กินน้ำก็ได้อพี่น้องเด้อ เพราะว่ากินได้อย่างแหละแต่มามานี่ จะกินหยังตัวกินยา
บ่แม่นขี้เหล็กย่อยสิเสือบ่นี่
มันนะ บ่แม่น
แต่หน้าซื้อเอียง <laughs> มันติดใส่คอเนาะ <laughs> มันมักย่อยใส่เสื้อหลายซื้อเอียงเสีย เวลากินข้าวก็มามัดตอกขึ้นอีกหน่อย <laughs>
โอเคพี่น้อง อยู่ดีไม่แห้งอันนี้มันก็แปรงพันนะมันถึง
อืม
แปรงพัน
อ่ะโอเคยักติพี่น้อง
อยู่ดีมีแห้งเบิดสุขุสุขคนพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อกินกะบ่ยำบ่แยบจังซี่ล่ะเพราะว่าแซ่บอยู่หักเพราะว่ากินได้อย่างแล้วแต่มามันนี่บ่จักกินข้าวจี่บ่จักกินอัน
อืม
มะกล้วย มันก็อิ่ม
กดไลค์กดแชร์ให้ป้าลุงเด้ออีหล่ะเด้อแต่ละคนกะ
อืมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้
อืม สองตู้นี่แหละเฮ็ดในพี่ให้น้องเบิ่ง
อ อยู่ดีมีแห้งเบิดสุขุสุขคนเบิด
อืม
เอ็ม ซี บ่ เอ็ม ซี ก็ได้ผู้ใดก็ได้ติดตามมาขอให้โชคให้ดีให้ร่ำให้รวยพี่น้อง สบายดี